สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายการบ้านที่สามนะคะ จะเป็นสถานีสูบน้ำเสียค่ะ ข้อหนึ่งจะเป็นการคำนวณหาความต้องการ H ของเครื่องสูบน้ำและพลังงานที่ต้องการของเครื่องสูบน้ำค่ะ โดยเราจะกำหนดอัตราไหลคือค่า Q เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มี ดี หนึ่ง เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ ดี สอง เท่ากับ สี่ร้อย พี สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แซด หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดหก แล้วก็ พี หนึ่ง เท่ากับ สิบ ค่ะ เราจะคำนวณหาค่า หนึ่ง จะเป็นการหาหัวเครื่องสูบ ก็คือหา H ปั๊มค่ะ จะเป็นค่า H โดยค่า H จะเท่ากับ พี สอง ลบ พี หนึ่ง หารด้วย rho G บวกด้วย V V สอง กำลังสอง ลบ V หนึ่ง กำลังสอง หารด้วย สอง G บวกกับ Z สอง ลบ Z หนึ่ง ค่ะ จะได้ H ปั๊มเท่ากับ สิบสองจุดศูนย์หกสี่ เมตร ต่อมาเป็นการหาพลังงานที่ต้องการใช้คือ พี ดับเบิลยู ค่ะ จะเท่ากับ อาร์ คิว เอช พี ดับเบิลยู จะได้ค่าเท่ากับ แปดสิบแปดจุดเจ็ดหก กิโลวัตต์ ต่อมาข้อสามจะเป็นการหาพลังงานที่ต้องจ่ายให้กับมอเตอร์ จะเป็น พี เอ็ม ค่ะ เท่ากับ พี ดับเบิลยู หารด้วย อี พี คูณ อี เอ็ม พี เอ็ม จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสามศูนย์สอง กิโลวัตต์ค่ะ ต่อมาข้อสอง เพราะเหตุใดควรให้เครื่องสูบแช่ในบ่อเปียกในสถานีสูบน้ำแบบบ่อเปียก เพราะว่าจะทำให้ประหยัดค่าการก่อสร้างในบ่อแห้ง การสตาร์ทปั๊มทำได้ดีกว่ามอเตอร์ในบ่อแห้งอาจได้ถึง สิบห้า ครั้งต่อชั่วโมง สาม บ่อเปียกและบ่อแห้งมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร บ่อเปียกทางเข้าและประตูน้ำจะแยกออกจากกันนะคะ ก้นบ่อจะมีความชันหนึ่งต่อหนึ่ง ความเร็วการไหลในท่อจะอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสอง เมตรต่อวินาที ส่วนบ่อแห้งจะเป็นที่ตั้งของปั๊มและอุปกรณ์ต่างๆ พื้นของบ่อจะลาดลงไปที่รางระบายน้ำ slope จะเป็น หนึ่งต่อหนึ่งร้อย ค่ะ สี่ จะเป็นการหลักการหา available เอ็น พี เอช เอช ซึ่งมากกว่า required เอ็น พี เอช เอช ค่ะ ควรออกแบบให้ available มากกว่า หรือเท่ากับ required อย่างน้อย หนึ่ง เมตรค่ะ available จะขึ้นอยู่กับลักษณะการติดตั้งเครื่องสูบและระบบท่อ ส่วน required จะขึ้นอยู่กับลักษณะของเครื่องสูบ อัตราสูบ และความเร็วรอบของใบพัดค่ะ ห้า เครื่องสูบแบบหอยโข่งชนิดใดสามารถดูดน้ำเสียที่มีตะกอนความเข้มข้นสูง ดูดด้วยอัตราไหลสูง แต่ไม่สามารถยกน้ำได้สูง เครื่องสูบแบบหอยโข่งชนิดการไหลแบบผสมค่ะ ใบพัดชนิดเปิด สูบน้ำเสียที่มีของแข็งขนาดใหญ่ มีความเข้มข้นของของเหลวสูง ต้องการอัตราไหลสูง แต่ความดันท่อต่ำ จะ จะมีความสามารถในการสูบของแข็งแขวนลอยขึ้นอยู่กับระยะห่างระหว่างใบพัดกับเรือนสูบค่ะ หก อธิบายหลักการทำงานเครื่องสูบแบบหอยโข่ง เมื่อแรงหันศูนย์กลางกระทำต่อในน้ำปั๊มความดัน บริเวณศูนย์กลางของปั๊มจะต่ำลงเกือบเป็นสุญญากาศ ความดันบรรยากาศภายนอกจะดันน้ำจากบ่อพักน้ำเข้าไปยังบริเวณศูนย์กลางของปั๊มน้ำ การหมุนของใบพัดในปั๊มน้ำจะทำให้เกิดสุญญากาศจากสุญญากาศจากแรงหนีศูนย์ ทำให้น้ำเคลื่อนที่ผ่านปั๊มน้ำจากระดับต่ำไปสูงได้ค่ะ เจ็ด เพราะเหตุใดต้องคำนวณค่าเส้นโค้ง ขีดความสามารถของระบบ เป็นเส้นโค้งแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปั๊ม flow rate กับ total static head ของระบบสูบน้ำ ระบบท่อไม่ใช่กราฟของปั๊มค่ะ โดยจะต้องทราบข้อมูลการติดตั้งของระบบท่อความยาวด้านดูด ด้านจ่าย และองค์ประกอบต่างๆ แปด อธิบายวิธีการเดินเครื่องสูบในสถานีสูบแบบบ่อน้ำแบบบ่อเปียกทั้งสองวิธี ถ้าเป็นแบบรอบคงที่บ่อเปียกต้องมีปริมาตรเพียงพอที่จะไม่ทำให้ปั๊มเปิดปิดการทำงานบ่อยเกินไปค่ะ ส่วนแบบปรับได้ ปริมาตรบ่อเปียกซึ่งจะทำให้ปั๊มสตาร์ทไม่ถี่เกินค่าที่กำหนดไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ